ไปถอนฟันเตรียมตัวตาม ห้า ข้อนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง นอนพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อยๆ ขอสักประมาณ หก ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ หรือถ้าจะอย่างดีเลยก็ แปด ชั่วโมงไปเลย ข้อ สอง ทานอาหารรองท้องก่อนมาถอนฟันค่ะ ไม่ควรไม่ทานเลยนะคะ เพราะอาจจะเป็นลมได้ แต่ก็ไม่ควรทานหนักเช่นกันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรานอนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกอึดอัดได้ ข้อ สามสำหรับคนที่กังวลเรื่องอาการปวดหลังถอนฟัน แนะนำทานยาแก้ปวดก่อนถอนฟัน ยาแก้ปวดก็เช่นพวกพารา ทานก่อนเข้าห้องถอนฟันนะคะ พอถอนฟันเสร็จ ยาที่เราทานเข้าไปก็จะออกฤทธิ์พอดีค่ะ ข้อ สี่ ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์หรือของมึนเมาก่อนมาถอนฟันค่ะ นัดเจอหลายคนที่กลัวการถอนฟันนะก็เลยดื่มมา แต่พวกแอลกอฮอล์พวกนี้จะทำให้การหายของแผลเราผิดปกติค่ะดังนั้นไม่ควรดื่มมาก่อนถอนฟันนะคะ แล้วคืนก่อนหน้าก็ควรงดค่ะ ข้อ ห้าสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ เช่นเบาหวานหรือความดันควรสอบถามคุณหมอที่ดูแลโรคประจำตัวของเราก่อนค่ะ ว่าเราสามารถถอนฟันได้ไหม ทุกคนลองเอาห้าข้อนี้ไปใช้กันดูนะคะ แล้วขอให้ผ่านการถอนฟันไปได้อย่างดีค่ะ และถ้าใครอยากมาถอนฟันที่ toothluck ก็ยินดีนะคะ มีสองสาขาค่ะ สาขาขอนแก่นปสรแปดสาขากรุงเทพนนท์ติดเอมาทีย่ายติวานนท์ทางออกสามวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฟันมีปัญหามาปรึกษาที่ toothluck กันนะคะ บ๊ายบาย